รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ.5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงานวันคนพิการครั้งที่ 53 ประจำปี 2565 โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ในหัวข้อคนพิการเทิดไท้ถวายพระพรชัย 90 พรรษา สมเด็จพระพันปีหลวงในดวงใจ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอาหารกลางวันเลี้ยงคนพิการและประชาชนที่มาร่วมงานราว 5,000 คน โดยมีพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภา ประธานสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์เป็นประธานในพิธี ซึ่งงานวันนี้จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้คนพิการได้พบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆทางด้านการป้องกันความพิการและการฟื้นฟูสมรรถภาพ ให้คนพิการได้มีโอกาสพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตในสังคมอย่างเหมาะสม พร้อมกันนี้มูลนิธิปอเต็กตึงยังให้ความอนุเคราะห์ร่วมแจกของขวัญแก่ผู้มาร่วมงานอีกด้วย